ดูเรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างค่ะคุณผู้ชมทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะได้ออกมาบอกว่ายังคงเป็นห่วงสถานการณ์ของการเมืองอาจจะทำให้เศรษฐกิจปีนี้ฉุดลงต่ำได้อีกหลังจากพบว่าดัชนีความเชื่อมั่นลดลงอีกแล้วค่ะ ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณสุพันธ์มงคลสุธีเปิดเผยว่าผลการสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมไทยในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่ที่ระดับ แปดสิบสี่จุดเจ็ด ซึ่งลดลงจากเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่อยู่ที่ระดับ แปดสิบห้าจุดเจ็ด โดยค่าดัชนีความเชื่อมั่นปรับตัวลดลงต่ำที่สุดในรอบ ห้าสิบเจ็ด เดือนนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งก็เกิดจากองค์ประกอบยอดคำสั่งซื้อโดยรวมยอดขายโดยรวมปริมาณการผลิตต้นทุนประกอบการและผลการประกอบการโดยค่าดัชนีที่ปรับลดลงต่อเนื่องเกิดจากความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการยังอยู่ในภาวะอ่อนแอจากปัญหาทางการเมืองทำให้การบริโภคภายในประเทศชะลอตัวลง ขณะที่ต้นทุนการผลิตนั้นมีการปรับตัวสูงขึ้นแต่ว่าไม่สามารถที่จะปรับราคาขายได้นะคะทำให้ผู้ประกอบการขาดความเชื่อมั่นที่จะขยายการลงทุนและหากสถานการณ์ยังคงยืดเยื้อต่อไปก็จะกระทบต่อขีดความสามารถทางการแข่งขันในระยะยาวรวมถึงการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งผู้ประกอบการเห็นว่าควรมีความจำเป็นมากที่ภาครัฐจะต้องออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในขณะนี้ โดยปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการประกอบกิจการอุตสาหกรรมในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่าผู้ประกอบการมีความกังวลเพิ่มมากขึ้นกับสถานการณ์การเมืองภายในประเทศและอัตราแลกเปลี่ยนส่วนปัจจัยที่มีความกังวลลดลงได้แก่ราคาน้ำมันและสภาวะเศรษฐกิจโลกในขณะที่อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ยังมีความกังวลอยู่ในระดับที่ทรงตัวจากเดือนก่อนหน้านี้ค่ะ